ถ้าคุณอยากจะชนะปืนสั้นแบบง่ายๆ แบบไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องใช้ skill ใช้แค่ aim และพลัง Teamwork ถ้าคุณอยากแล้วก็ลองเรียนรู้จากทีมแชมป์โลกอย่าง NRG กันดูครับ กับสิ่งที่พวกเขาทำในเกมที่เจอกับ GiantX NRG ในรอบปืนสั้นด่าน Haven นะครับได้มีการซื้อปืนที่แปลกประหลาด นั่นคือซื้อ Sheriff มา สาม กระบอกนั่นเอง Sheriff ในรอบปืนสั้นโดยปกติแล้ว ถือว่าเสี่ยงเอาเรื่อง เพราะราคาถึง แปดร้อย เครดิต นั่นหมายถึงคุณจะไม่มีตังค์ซื้อ utility อะไรเลย และถ้าหากคุณตายปืนตกอีก Sheriff ก็จะเป็นปืนที่เล่นในรอบ anti eco ได้ดีมากๆ ทำให้อีกฝั่งได้เปรียบมากขึ้นไปอีก แต่ความพิเศษของ Sheriff ในรอบปืนสั้นนั้น ถ้าหากอีกฝั่งไม่ได้ซื้อเกราะเล็กมา Sheriff จะสามารถสังหารศัตรูได้ในเพียงแค่ สอง นัด หรือ สาม นัดถ้าอีกฝั่งซื้อเกราะเล็กมา NRG เลยใช้ความพิเศษของปืน Sheriff จุดนี้ ด้วยการซื้อมันแม่ง สาม กระบอกเลยครับ และเดินประกบกัน สาม คน ถ้า สาม คนยิงโดนแค่ตัวพร้อมกันนะครับ damage ที่ออกมาก็เป็น ร้อยห้าสิบ ขั้นต่ำทำให้แม้แต่ซื้อเกราะใหญ่มาก็ตายได้เลย และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับราวนี้ครับ
Here, Giants, it's a very standard defensive setup that you'll see a lot of people
Yeah. Whoa, what a punish!
run. And that is a big punish, isn't it, Cloud?
โซวาตายคาที่เลยครับ เพราะโดน Sheriff สามกระบอกกระหน่ำยิงจนตายคา A long ทำให้ได้ first kill มาฟรีๆ ลองเอาไปใช้กันได้ครับ ถ้าชอบกดถูกใจกด sub ด้วยล่ะเพราะ